สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขัอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
บ เม้าส์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีพูค่ะ
สวัสดีครับพบจ้า
อ่ะเป็นอะไรคะน้องโอมวันนี้ใส่แมส
แอบป่วยนิดหน่อย
แอบป่วยแอบป่วยหรือแอบเจ็บ
แอบป่วยสิ
ไม่ได้แอบเจ็บนะ
เจ็บอะไรอะ
ชอแวว
ป่วยใส่แมสอยู่
ใส่แมสไปโดนอะไรมาเนี่ยมันต้องหาอะไรกระแทกคอนะ
ทำไมอะ
มันจะทำให้สลงเสลดเนี่ยมันลงดี
อย่าเลย
ต้องงกเมิกให้มันกระแทกคอแล้วมันก็ทำให้เราลงดีแล้วมันก็จะทำให้เราหายป่วย
หนักกว่าเดิมมาติ
นะคะคุณผู้ชมขาอ่ะคอลลาเจนชั้นดีคุณผู้ชมนะหาซื้อคอลลาเจนกันโอ้ในเคเบิลในนู่นในนี่นะฮะหลายคนก็ถูกหลอกหลายคนก็โดนต้มโดนแกง inbox มาถามกันเยอะแม่ทำไมหนูกินแล้วทำไมมันอ้วนขึ้นแม่ทำไมหนูกินแล้วไม่เห็นผลอะไรเลยแม่ทำไมหนูกินแล้วมันขาวขาวหนูไปเจอคอลลาเจนแบบไหนหนูก็ไปเจอคอลลาเจนที่มันไม่ได้มาตรฐานนะคะเพราะคอลลาเจนทุกยี่ห้อบนโลกใบนี้มันก็คาวหมดนะคะมันจะคาวมากคาวน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับ ปลาหรือว่าสัตว์ที่เขาเอามาทำให้หนูเนี่ยแหละค่ะนะคะมันคาวแน่นอนเพราะฉะนั้นมันจะดับกลิ่นคาวนะคะแต่ว่าคอลลาเจนที่อร่อยแล้วก็เห็นผลจริงก็คือคอลลาเจนจากวีเจนนะคะวีเจนโอ้วีเจนนะ
วีเจน C Plus
ซีพลัสนะคุณผู้ชมนะวีเจนซีพลัสนะคุณผู้ชมนะเป็นคอลลาเจนที่จะไม่คาวเพราะว่าเขาใส่ตัวเบอร์รี่ดับความคาวทั้งหมด ดับความคาวทั้งหมดเบอร์รี่มันมีวิตามินซีสูงคอลลาเจนกับวิตามินซีมันต้องทำงานเป็นกลไกคู่กันมันถึงจะเห็นผลตัวนี้มีทั้ง type 3 และก็ type 2 แล้วเมื่อดื่มไปแล้วเนี่ยนะฮะดูดซึมได้ในร่างกายเข้าไปร่างกายเนี่ย 90% ไม่ใช่ไปค้างคาอยู่ในลำตัวลำอะไรไม่แล้วไม่ซึมเข้าไปนะครับเพราะว่าอนุพันธ์มันใหญ่สุดท้ายก็ขับออกมาแต่ตัวนี้ไม่ ดึงได้ 90% เหมาะสำหรับใครผ่าตัดกระดูกกระดูกหักกระดูกแตกกระดูกร้าวประสบอุบัติเหตุนะฮะกระดูกผุกระดูกพรุนนะฮะทานได้น้ำในข้อในจอยจะต้องผ่าตัดจะต้องเติมลองกินตัวนี้ก่อนนะฮะเติมเขาเข้าไปนะฮะและที่สำคัญนะฮะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปวดเมื่อยร่างกายกินตัวนี้ค่ะเมื่อก่อนก็ไม่รู้ค่ะนวดบ่อยมากนวดอย่างนั้นรีดเส้นอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายออกกูแก่แล้วไม่มีคอลลาเจนนะคุณผู้ชมนะฮะต้องกินตัวนี้แล้วคุณผู้ชมวันนี้มาพร้อมโปรแบบแจกโหดเหมือนกดหัวค่ะ
อ่ะโปรโมชั่นวันนี้เลยนะฮะ VJC พัทของเราครับ 1 กล่องในปกติราคา 1,190 บาทนะครับ วันนี้เราเหลือเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็จะมีการแถมด้วยนะครับ กับทางด้านของ VJ คอลลาเจนพัท2กระปุกนะครับ ก็แถมไปเลยเป็น pure คอลลาเจนนะ
อืม
แล้วก็สำหรับแฟนรายการก็รับ VGen Whitening Plus ครีมไปอีก 1 กระปุกฟรีๆเช่นเดียวกันนะฮะ ดูแลเรื่องของความชุ่มชื่นลดรูขุมขนแล้วก็ฝ้าจางลง ผิวกระจ่างใสนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แถมอีกชั้นหนึ่งเลยนะฮะเป็นดูดวงฟรีครับ อันนี้ได้ 1 สิทธิ์นะครับ ก็สามารถสแกน QR Code นัดดูดวงได้เลยทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าใครสนใจนะครับ
ค่ะนะครับ
064 782 46 นะครับหรือว่า 081 559 7826 2 เบอร์นี้โทรได้เลยครับกับโปรโมชั่นดีๆรวมถึงที่ Line แอดนะครับ VGen88 Facebook วีเจนไทยครับรวมถึงช่องทางอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็น Shopee เป็น Lazada หรือเป็น True Shopping ก็สามารถติดต่อโปรโมชั่นดีๆนี้ได้เลยจ้า
อ่ะนะครับมากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
มาอะไรเริ่มต้นในช่วงแรกนี้นะคุณผู้ชมนะครับไปดูนะครับทางด้านของกวางตอบปมเลิกน้ำหวานลั่นไม่มีมือที่3นั่นเองนะครับ ล่าสุดนะฮะก็เมื่อไม่กี่เดือนก็ยังออกมาสยบข่าวลือโต้เรื่องของนักร้องเลิกกันนะฮะก็ตอนนี้ล่าสุดเองนะฮะเมื่อวันที่15ตุลาคมที่ผ่านมาน้ำหวานนะฮะหรือว่าน้ำหวานซาซ่า
ซาซ่า
ประกาศเลยบอกว่าบอกกับแฟนๆบอกว่าเนี่ยเลยลดสถานะความสัมพันธ์กับกวาง AB Normal เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ต่อมาครับฝ่ายหญิงได้มีการโพสต์อีกครั้งพร้อมทั้งขอบคุณกำลังใจที่ส่งเข้ามาแต่เพียงไม่นานครับก็มีกระแสข่าวออกมาว่าวงในเมาส์นะว่าคู่รักดาราเลิกฟ้าผ่าปมฝ่ายชายเลือกของใหม่ติดใจนักศึกษาเนี่ยทำเอาชาวเน็ตโยงไปถึงนักร้องที่เพิ่งประกาศยุติความสัมพันธ์หรือเปล่านะครับ
ว่า ค่ะ
ล่าสุดเองนะฮะกวางเองนะครับหรือว่ากวาง AB Normal เนี่ยนะฮะออกมาเคลื่อนไหวโดยมีการโพสต์ข้อความบอกว่าจะเงียบแล้วนะว่าจะให้เกียรติฝ่ายหญิงเป็นคนพูดก่อน พอนิ่งเนี่ยหวานก็เอาข่าวมีนักศึกษาบ้าบออะไรมาโวยวายกันอีกนะจะบอกให้ทุกคนได้ทราบนะครับว่าเรื่องระหว่างผมกับหวานไม่ได้มีใครนอกใจหรือมีมือที่3 เรื่องทั้งหมดเกิดจากความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงกับทางบ้านหวาน
เอา อ๋อ
ซึ่งเกินจะรับไหวแล้ว
อ๋ออ๋อ
จุดแตกหักมันมีมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ถึงจุดที่จะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
และนี่คือเหตุผลถ้าอารมณ์ดีกว่านี้แล้วมีสตินิ่งกว่านี้พร้อมกว่านี้จะให้สัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวอีกทีนะครับ
ค่ะนะคะ
และแคปชั่นก็เขียนว่าตามนั้นนะครับอย่าเพิ่งมโนกันไปเยอะชีวิตคนเรามีหลายมุม ล่าสุดเองเนี่ยนะครับทางด้านของFacebook เนาะพลอยเองเนี่ยซึ่งเป็น Facebook ของคุณแม่ของคุณน้ำหวานซาซ่า
น้ำหวานซาซ่าพลอยซาซ่า
ไม่ใช่เป็นแม่เขา
ตอนนั้นแหละซาซ่าตระกูลซาซ่าเออ
หรอ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวครับโดยคุณแม่ได้มีการแชร์ข้อความนะคำคมบอกว่าชอบประโยคนี้อะไรที่ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะชีวิตนี้มันสั้นเกินกว่าจะไปแคร์คนทั้งโลกใครทำเราเจ็บจงเก็บไว้เป็นรายละเอียดให้ใครที่เอาเปรียบก็จงอย่าเฉียดเข้าไปใกล้
เออ
ใครที่เราแค้น จงตอบแทนด้วยการให้อภัย
เออ
ใครที่ทำเราทุกข์ใจจงปล่อยไปอโหสิกรรม
ค่ะนะคะ
สังคมเราเนี่ยไม่ค่อยต่างกันหรอก
นี่มีคำคมเยอะเลยนะหน้าที่แม่ไม่มีเอาทีไม่มีโบนัสมีค่าตอบแทนคือรอยยิ้มของลูกนะคะ
ครับ
สรุปลูกแต่ง เอกวางแต่งงานกับแม่หรือแต่กวางแต่งงานกับลูก
แต่งงานหวาน
ไม่ได้แต่งงานกับพลอย
พ่อและแม่เขา
อ๋อเหรอตกลงกูก็งงว่าตกลง ผู้หญิงไม่เห็นพูดอะไรเลยมีแต่แม่ออกมาพูดสรุปว่าใครแต่งงานกับใครกันแน่
แม่ก็ต้องออก
ใครเป็นคนแต่งงานที่แท้จริงยกมือขึ้น
แม่ออกตัวแทนเนี่ย
แม่ออกตัวแทนบางทีเนี่ยนะคะชีวิตคู่นะคุณแม่เนาะแล้วอันนี้หนูก็ไม่ได้อะไรมากมายหนูก็ไม่รู้รายละเอียดนะคะ
เออ อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแม่ก็รักลูกได้แต่ว่าถ้าเกิดเรา ลูกสาวต้องแต่งงานออกเรือนไปแล้วเนี่ยใช่ว่าออกเรือนนะโบราณเนี่ยเราก็ได้อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะแต่ถ้าเราไป
จ้า เออ
action มากเกินไปเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้หลายๆเรื่องหลายๆราวเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดเรื่องเกิดขึ้นนะคะแต่เราก็ไม่รู้รายละเอียดคุณแม่อาจจะทำถูกก็ได้นะคะ
เกิด เออ อืม
หรือว่ากวาง AB Normal อาจจะไม่ใช่ลูกเขยที่คุณแม่พิสมัยหรือชอบมาแล้วก็ได้นะคะ
ชอบ ชอบเหรอ เออ
นะคะแต่ทั้งคู่ก็เป็นนักร้องดังในยุค 2000 นะคะ
ครับ
90 ครับเกี่ยวกับ 2000 มั้งถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 2,000 นะคะหลายคนก็เอ๊ะกวางไหนกวางไหนอ๋อกวาง
อืม
AB Normal ตัวรุ่นพี่เต๋าจะรู้จักกันนะคะเมื่อก่อนเขาดังนะคะตัวเล็กๆหน้าหล่อๆหน่อยนะคะสมัยก่อนก่อนหน้านี้ก็จะไป featuring กับบัวชมพูฟอร์ดเธอทันบัวชมพูฟอร์ดไหม
อืม อืม
โอไม่รุ่นโอไม่ทันแล้วใช่ไหม
แต่ทัน AB Normal
AB Normal ทันแล้วซาซ่าทันไหม
เออ
เห็นนิรันดร์บอกว่าเมื่อก่อนมึงแต่งตัวเป็นซาซ่าเดินไปแถวหน้าปากซอยประจำ
ไปสนามบิน
มึงแต่งเป็นซาซ่าเลยเหรอ
เออ
มึงกล้าแต่งเลยเหรอโอ้กูเป็นกระเทยรุ่นนั้นกูจะไม่กล้าแต่งเลยนะ
จะลากกระเป๋าไปเลย อ่า
โอ้
แบบนี้ฉันยังไม่มองใครเนี่ยอ๋อเหรอเนี่ย
ไม่แต่งตัว
ก็นั่นแหละก็ร้องเพลงด้วยกันแล้วก็เดิน้
มึงแต่งโอ นะแล้วมึงลงที่แครายใช่ไหม
ฮะ
เลี้ยวซ้ายป้ายที่สี่
ดอนเมือง
ไม่มึงลงแครายเนี่ยมีคนบอกว่ามึงลงแครายเสร็จมึงเลี้ยวซ้ายป้ายที่สี่เลย
ไปอะไรไปกินซุกี้ครับ
ศรีธัญญา
หรือจะไปกินซุกี้ชาบู
ไปแดกไม่ได้แดกสีกี้หรอก
อ่ะ
ศรีธัญญาค่ะเลี้ยวซ้ายป้ายที่สี่นะคะแยกแครายนะคะ
เออ เออ ครับ
ข่าวต่อไปค่ะ
ไปดูเอสกันตพงศ์ดีกว่าครับกับช่อง7ครั้งแรกหลังจากหายป่วยแล้วนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับเอสกันตพลพร้อมด้วยนะฮะภรรยาแล้วก็ลูกสาวเองครับได้เดินทางเข้าพบผู้บริหารช่อง7พร้อมพูดคุยอัปเดตสุขภาพที่กลับมาดีและแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วนะฮะล่าสุดสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะ
ค่ะ
ร่างกายดูมีน้ำมีนวลขึ้น
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีภาพตอนเข้ารักษาตัวเนาะก็อาจจะซูบผอมไปบ้างแต่ตอนนี้น่าจะเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะกลับมาแล้ว
ค่ะนะคะ
สำหรับเอสกันตพงศ์ครับได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวช่อง7แบบนี้บอกว่ารู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้กลับมาที่ช่อง7นะฮะหลังจากที่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนานไปหน่อยนะก็ได้กลับมาแล้วนะที่สำคัญก็คือเราจะได้กลับมาดูละครสารวัตรใหญ่กันนะฮะมารีรันกันอีกรอบเลยแล้วก็ขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกคนที่ส่งกำลังใจเข้ามาให้ด้วย
อ่า
ส่งอาหารมาให้ที่โรงพยาบาล
เออ
การที่ได้กลับมาในสถานที่ที่รักการทำงานมันก็จะทำให้มีความสุขครับ
ค่ะ
มีความสุขมากๆเลยคุณหมอบอกว่าการได้กลับมาเจอเพื่อนเก่าสมองจะได้กลับมาทำงานดีขึ้น
ค่ะ
มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ด้านของ IG ของช่อง 7 ครับ GH7 HD เองนะครับก็ได้มีการลงนะได้กลับมามีคลิปมีแฟนๆก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยความรักความคิดถึงนะฮะ
ค่ะ
บอกว่าจะร้องไห้ดีใจที่สุดเลยบางคนบอกว่ายินดีด้วยค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคุณเอสแข็งแรงสุขใสมากๆเลย ยินดีด้วยนะคะ หล่อขึ้นเลย พี่เอสแข็งแรงมาก ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ
ค่ะนะคะ
อันนี้คอมเมนต์จากแฟนๆที่คอมเมนต์ในIG ช่อง 7 นั่นเองนะครับ
จ้าค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับการหายป่วยครั้งนี้ด้วยนะคะเอสนะคะเพราะว่าเอสก็เป็นคนหนึ่งที่นิสัยดีแล้วก็เป็นพระเอกคุณภาพของทางช่อง7สีทีวีเพื่อคุณด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะมีผลงานละครมาให้เราได้ออกอากาศเร็วๆนี้แล้วก็แฟนๆจะได้หายคิดถึงสักทีนะ
ครับ
หลังจากที่เขาเรียกว่าผ่านช่วงเวลาชีวิตนะคะล้มลงไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามีสติหรือว่ายังไงเกิดขึ้นแต่สุดท้ายคุณหมอก็กู้ชีพขึ้นมาได้
มีปาฏิหาริย์เลยแหละ
มีปาฏิหาริย์กู้ชีพขึ้นมาได้นะฮะและทำให้เอสเนี่ยกลับมาเป็นคนปกติเหมือนเดิมแล้วก็ต้องดีกว่าเดิมด้วยเช่นเดียวกันยังไงเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องเอสกันตพงศ์ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคุณผู้ชมนะฮะคอลลาเจนชั้นดีเนี่ยนะต้องกินแล้วไม่คาวนะ กินแล้วไม่คาวมันก็ต้องใส่ไอสารสกัดนั่นก็คือตัวเบอร์รี่นะฮะคอลลาเจนที่กินแล้วไม่คาวก็ต้องวีเจนซีพลัสนี่แหละคุณผู้ชมนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาใส่ตัวเบอร์รี่เบอร์รี่จะมีรสชาติที่อร่อย รสชาติที่อร่อยนะฮะแล้วก็มันจะหวานหอมแต่ไม่อ้วนนะฮะมันจะเป็นกลไกในเรื่องของการทำให้เขาเรียกว่าคอลลาเจนเนี่ยนะฮะออกฤทธิ์นะฮะกับร่างกายเราได้อย่าง 100% ตัวนี้ดูดซึมได้ 90% นะฮะเพราะเป็นอนุพันธ์ที่เล็กแล้วนอกจากนี้เนี่ยดูดซึมได้ 90% แล้วเป็น type 3 แล้วก็ type 2 ด้วยเหมาะสำหรับใครผ่าตัดกระดูกมีอุบัติเหตุกระดูกแตกกระดูกร้าวกระดูกหักนะฮะแล้วก็คนที่มีปัญหาในเรื่องของข้อต่างๆหรือปวดเมื่อยร่างกายทานได้เลยนะฮะเล็บผิวผมอันนั้นมันทางอ้อมมันได้อยู่แล้ว 100% อันนั้นมันได้อยู่แล้ว 100% นะฮะถ้าคุณกินคอลลาเจนที่มันถูกต้องเนี่ยนะฮะที่มันถูกตามหลักของนักวิทยาศาสตร์เลยเนี่ยมันได้อยู่แล้ววันนี้มาพร้อมโปรที่บอกว่าแจกโหดเหมือนกดหัวค่ะ
โปรโมชั่นเลยวันนี้ 1 กล่องนะฮะปกติราคา 1,190 บาท วันนี้พิเศษเหลือเพียง 999 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็รับฟรีเลยครับกับวีเจนคอลลาเจนพัท2กระปุกนะครับ เป็นเพียวคอลลาเจนนะ ดูแลเรื่องของกระดูกอ่อนตามข้อตามกระดูกต่างๆ ดูแลเล็บผมผิวนะครับ แล้วก็สำหรับแฟนรายการเองนะฮะรับวีเจน Whitening Plus ครีมไปอีก 1 กระปุกฟรีๆเช่นเดียวกันนะฮะดูแลความชุ่มชื้นลดรูขุมขนฝ้าจางลงผิวกระจ่างใส และแถมอีก 1 ชั้นเลยกับการดูดวงฟรี1สิทธิ์นะฮะใครอยากได้โปรทั้งหมดนี้แค่
ค่ะ
999 บาทเท่านั้นสนใจตัวได้เลยครับวันนี้ฮะ
ค่ะ
0647824446 นะครับ หรือที่ 081-559-7826 ครับและรวมไปถึงนะครับที่ LINE @vgen88 นี่ พิมพ์ด้านล่างได้ มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ช่องทางอื่นๆ ก็จะเป็น Shopee เป็น Lazada To Shopping นะครับ หรือจะเป็น Facebook ที่ VGen ไทยก็ติดต่อโปรนี้ได้เลยจ้า
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ